ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ธรรมมงคล สามสิบแปด คาถาที่หก สิบเก้า อารตีวิรตีปาปา เว้นจากความชั่ว ยี่สิบ มัชฌปานาจะสัญญโม เว้นจากการดื่มน้ำเมา ยี่สิบเอ็ด อัปปมาโทจะ ธัมเมสุ ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย อารตีวิรตีปาปาเว้น ความชั่วเช่นทางกายใจให้เหินห่าง สิ่งทำแล้วขุ่นข้องให้ใจหมองทาง ละเว้นห่างทางนรกอย่าวกเดิน สังคมตามประนามให้ในสิ่งผิด ทวนเพ่งพิษพินิจตามคำสรรเสริญ เหตุและผลชนกันได้ให้ประเมิน ปัญญาเดินเชิญวิเคราะห์เหมาะสมดี มัชฌปานาจะสัญญโม ดื่มแล้วโตคุยโม้โก้อวดดี อีกผลอย่างทางเสื่อมได้ ไร้ศีลสี น้ำเมานี้หนีเว้นห่างทางคนพาล อัปปมาโทจะธัมเมสุ คนบรรลุผู้มีใจไม่ประมาท ดำรงวัดปฏิบัติ จัดสามารถ ไม่ผิดพลาดปราชญ์นิยมอุดมชัย ความเจริญดำเนินไปไม่ประมาท ความผิดพลาดประมาทใดใจเผลอให้ ความรอบคอบชอบระเบียบระวังภัย ความปลอดภัยให้เกิดมี สติเตือน